สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เรามีกันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจชีวิตแล้วก็มรดกของเออท่านที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีลูกทุ่งคนแรกและหนึ่งเดียวของเมืองไทย คุณแม่ผ่องศรีวรนุชค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เรามีข้อมูลหลากหลายมากเลยทั้งบทความบทสัมภาษณ์ และก็มีเกร็ดวงในด้วยที่จะช่วยให้เราเข้าใจว่าอะไรทำให้ท่านเป็นตำนานได้ขนาดนี้
ครับ การที่เรามีข้อมูลจากหลาย ๆ มุมแบบเนี้ย มันก็จะช่วยให้เราประติดประต่อภาพได้ชัดขึ้นนะ ทั้งตัวศิลปินเองแล้วก็เอ่อบริบทของวงการเพลงลูกทุ่งในยุคนั้น ยุคที่แบบรุ่งเรืองสุด
ค่ะ ซึ่งเรื่องราวของท่านนี่เอ่อมีมิติที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะมากจริงๆ
ๆ ใช่ครับ
มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่าไหมคะ ชีวิตของคุณแม่ผ่องศรีนี่คือไม่ได้สบายๆเลยนะคะ
ครับผม
เกิดบนเรือนแพริมน้ำเจ้าพระยาที่ชัยนาท อ่าครอบครัวก็ค่อนข้างยากจน เรียนจบแค่ม สาม เอง
อืม แต่ตอนแรกฝันอยากเป็นครูนะ ไม่ใช่นักร้อง
ใช่ค่ะ ไม่ได้อยากเป็นนักร้องเลย
ความลำบากนี่แหละครับ ผมว่าเป็นแรงผลักดันสำคัญเลย โอกาสมันมาถึงตอนที่คณะละครเร่ชื่อดัง หนูสุวรรณประกาศ
อ๋อ คณะนี้ดังมากจากเพชรบุรี
ใช่ครับ เข้ามาแสดงใกล้ๆโรงเรียน ท่านก็เลยตัดสินใจ เออ เข้าร่วมคณะเลย
คือตั้งใจจะหาเงินเรียนต่อให้ได้
ครับ แล้วก็มีคำสัญญากับคุณแม่ไว้ด้วยนะ ว่าไม่จะกลับบ้านมือเปล่า ต้องแบบมีบ้านมีที่ดินให้ได้ก่อน
โห ความตั้งใจแน่วแน่มาก แต่พอเข้าไปในคณะละครก็เริ่มจากศูนย์เลย
ใช่ครับทำทุกอย่าง
เป็นเด็กรับใช้ชักฉากซื้อของ เออค่อยๆไต่เต้าขึ้นมา
ครับ จนได้รำระบำได้ร้องเพลงคั่นเวลา
แล้วก็มีโอกาสได้ฝึกร้องเพลงชะตาชีวิตเพลงพระราชนิพนธ์ด้วยนะคะ
อ่าใช่ใช่ ซึ่งตอนนั้นคือท่านต้องตีความเนื้อร้องเองเลยนะ ใส่อารมณ์จากประสบการณ์ตัวเองล้วนๆ
ค่ะ
ประสบการณ์จากละครเร่เนี่ย ผมว่ามันคือพื้นฐานสำคัญมากๆเลยนะ มันไม่ใช่แค่ร้องเพลง
ค่ะ
มันคือการแสดง
ใช่ การแสดงการสื่อสารอารมณ์ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ การจำเนื้อเพลงแม่นๆ แบบไม่ต้องดูเนื้อ อืม ท่านเคยเล่าเทคนิคไว้นี่คะว่าเวลาร้องเพลงท่อนแรกต้องจับใจ
ครับ
ท่อนกลางเล่าเรื่อง
ท่อนสุดท้ายต้องทิ้งท้ายให้น้ำตาคลอ
ใช่ ท่านบอกว่าแม่จะจำเนื้อให้ได้ แล้วก็ใส่อารมณ์อย่างเดียวนี่คือเคล็ดลับเลย
ครับ
ติดตัวมาตลอดแต่ชีวิตในคณะละครก็ไม่ได้ราบรื่นนะคะ มีเรื่องเอ่อความอิจฉาริษยา ทะเลาะกัน
ครับ มีกระทบกระทั่งกันถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยนะ
โหจริงเหรอคะ
ตามข้อมูลบอกว่ามีตบตีกัน
เออ
จนสุดท้ายก็คือต้องออกจากคณะมา
อืม ซึ่งการออกจากคณะครั้งนั้นก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนให้ท่านมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
ครับ
โดยมีคุณวัลลภวิชุกร พระเอกละครเร่ซึ่งตอนหลังก็มาเป็นคู่ชีวิตคนแรกของท่านนะคะ
ครับ
คอยช่วยเหลือ
ใช่ครับ แนะนำให้รู้จักกับครูเพลงอย่างครูมงคลอมาตยกุล แห่งวงจุลลัตน์
แต่พอเข้ากรุงเทพก็เจออุปสรรคหนักกว่าเดิมอีก
หนักเลย คราวนี้เป็นเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเต็ม
โดนนายห้างแผ่นเสียงปฏิเสธตลอดบอกว่า ตัวดำไม่สวยขี้เหร่
ๆ ใช่ครับ คือปฏิเสธเพราะหน้าตาเลยในยุคนั้น
โห ตรงไปตรงมามาก
ตรงนี้นะครับที่ผมว่ามันน่าทึ่งในความใจสู้ของท่าน คือแทนที่จะยอมแพ้กลับบ้านไปแล้วนะ
ค่ะ
ท่านกลับตั้งปณิธานเลยว่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องดัง
สุดยอดเลย
แล้วทำในสิ่งที่ผมว่ามันแบบมันสะท้อนความเป็นศิลปินอินดี้ยุคแรก ๆ เลยนะ
ทำอะไรคะ
คือตัดสินใจเก็บเงินเองจากการร้องเพลงคั่นเวลาตามโรงหนังเนี่ย ร้องอยู่ประมาณ สอง ปี
ค่ะ
ได้เงินมาประมาณ สองหมื่น บาท
โอ้โห สองหมื่นสมัยนั้นนี่เยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ แล้วเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนทำแผ่นเสียงเองเลย
สุดยอด ทำเพลงแรกหัวใจไม่มีใครครองของครูสุรพลพรภักดี ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
ครับ ลงทุนเองโปรโมทเองหมด
อินดี้จริง
ใช่ครับ แต่อย่างว่าการจะแจ้งเกิดด้วยตัวเองมันยาก ท่านก็เลยใช้กลยุทธ์ที่ฉลาดมาก
ๆ ยังไงคะ
คือจ้างนักร้องชายที่ดังอยู่แล้วคุณโกมินนิลวงศ์นะครับ
อ๋อค่ะ
มาอัดเพลงไว้หน้า A ของแผ่นเสียง ส่วนเพลงของท่านเองเนี่ยอยู่หน้า B
อ๋อ เพื่อให้แผ่นมันขายได้
ถูกต้อง อย่างแผ่นแรกหน้า A เป็นเพลงชาละวันของโกมิน หน้า B ถึงเป็นหัวใจไม่มีใครครองของท่าน
อืม มีแผ่นสองอีกไหมคะ
มีครับ ทำแบบเดียวกันเลย หน้า A เป็นฉางกายของโกมิน หน้า B เป็นวิวาราตรีของท่าน คือถึงเพลงตัวเองยังไม่ดังเปรี้ยงนะ แต่ก็ไม่ขาดทุน
เป็นการวางแผนที่ดีมาก
ครับ แยบยลมากสำหรับยุคนั้น
แล้วจุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้ชื่อผ่องศรีวรนุชกลายเป็นที่รู้จักทั่วประเทศมาถึงเมื่อไหร่คะ
ต้องยกให้ปี สองพันห้าร้อยสอง ครับ ปีนั้นเป็นปีที่ท่านได้พบแล้วก็ร่วมงานกับสุรพลสมบัติเจริญ
ราชาเพลงลูกทุ่ง
ใช่ครับ ซึ่งครูสุรพลนี่แหละที่มองเห็นแววเห็นเพชรในตัวท่าน แล้วก็พยายามผลักดันเต็มที่เลย
เพลงแจ้งเกิดไหนว่าไม่ลืมนี่เองสินะคะ
ถูกต้องครับ เพลงนี้เลย เบื้องหลังก็น่าสนใจนะ คือครูสุรพลแต่งเพลงนี้ให้ผ่องศรีร้องแก้กับเพลงลืมไม่ลงของครูเองที่ดังไปก่อนหน้า
อ๋อเพลงแก้กันแต่คนละค่าย
ใช่ครับ คนละค่าย ซึ่งตอนแรกเนี่ยเจ้าของห้างแผ่นเสียงคาเท่ตรามงกุฎก็ยังลังเลเรื่องหน้าตาคุณคุณแม่ผ่องศรีอยู่เลย
อีกแล้วเหรอคะ
ครับ แต่ครูสุรพลยืนยันหนักแน่นเลยว่าต้องคนนี้เท่านั้น
ค่ะ
พอเพลงไหนว่าไม่ลืมออกไปเท่านั้นล่ะครับ โอ้โห ดังถล่มทลาย
เปรี้ยงเลย
ใช่ครับ เปลี่ยนชีวิตเลย ชื่อผ่องศรีวรนุชนี่คือทุกคนรู้จักทันที
เป็นการแจ้งเกิดที่สมศักดิ์ศรีจริง ๆ ค่ะ หลังจากนั้นก็คือยุคทองเลยสิคะ
ใช่ครับ ยุคทองจริง ๆ เพลงฮิตตามมาเพียบเลย
ด่วนพิศวาส
กอดหมอนนอนหนาว
น้ำตาเมียหลวง
ฝนหนาวสาวครวญ
คืนนี้พี่นอนกับใคร
เยอะมากครับ จนได้รับสมญานาม ราชินีลูกทุ่งคนแรกของเมืองไทย
น้ำเสียงของท่านนี่เป็นเอกลักษณ์จริง ๆ นะคะ ใส กังวาน แต่มีความเศร้าๆปนอยู่
ครับ มันถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงจากต่างจังหวัดได้ลึกซึ้งมาก กินใจจริง ๆ เป็นเสียงที่แบบ สะท้อนชีวิตผู้คนในยุคนั้นได้เลย
ในยุครุ่งเรืองท่านยังพัฒนารูปแบบละครเพลงร่วมกับครูสุรพลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นอีกจุดเด่นเลย
แต่ก็มีเรื่องความขัดแย้งที่เอ่อกลายเป็นตำนานเหมือนกันอย่างตอนแสดงละครเพลงน้ำตาเมียหลวง
อ่า เรื่องนี้มีหลายมุมมองครับ ตามที่คุณแม่ผ่องศรีเคยเล่าเนี่ย ท่านรู้สึกว่าถูกกระทำรุนแรงจริง ๆ บนเวที
ค่ะ ทั้งจากครูสุรพลเอง แล้วก็นักร้องที่เล่นเป็นเมียน้อย คุณวันธนาสังกังวาน
ใช่ครับ ท่านบอกว่าถึงขั้นมีแผลเป็นเลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ท่านบอกว่าทำให้ตัดสินใจแยกตัวออกมา
อืม แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่ง
ครับ ถ้ามองในมุมของคุณเจนภพจบกระบวนวัน ซึ่งใกล้ชิดทั้งสองฝ่ายเนี่ย ก็มองว่าอาจจะมีปัจจัยเรื่องจังหวะเวลาเข้ามาเกี่ยวด้วย
ยังไงคะ
คือช่วงนั้นครูสุรพลติดภารกิจทางทหารทำให้การตั้งวงดนตรีของตัวเองมันช้าไป
อ๋อ ค่ะ
คุณแม่ผ่องศรีซึ่งก็ต้องหารายได้ ก็เลยไปรับงานกับวงอื่นก่อน พอครูสุรพลกลับมา อาจจะเกิดความรู้สึกน้อยใจกัน หมางใจกัน
ค่ะ เข้าใจได้
ทำให้ไม่ได้กลับมาร่วมงานกันเต็มที่เหมือนเดิม ก็เป็นไปได้ว่าความจริงมันอาจจะซับซ้อนกว่านั้นครับ
แต่ถึงจะแยกทางกับครูสุรพล ท่านก็ไม่ได้หยุดนะคะ กลับสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลย
ใช่ครับไม่หยุดจริง ๆ
ด้วยการก่อตั้งวงดนตรี ผ่องศรีวรนุชของตัวเองขึ้นมา
อันเนี้ยคือปรากฏการณ์เลยนะ
วงลูกทุ่งวงแรกของไทยที่มีผู้หญิงเป็นหัวหน้าวง
ใช่ครับ สุดยอดมาก แล้วไม่ใช่แค่ตั้งวงนะ ยังสร้างนวัตกรรมให้วงการด้วย
ค่ะ วงของท่านนี่ขึ้นชื่อเรื่องการแสดงหน้าเวทีที่อลังการ
ครับ มีละครเพลงเป็นจุดขายเลย ซึ่งท่านก็เล่นเป็นนางเอกเองด้วย
แล้วก็มีเรื่องหางเครื่องชายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก คือริเริ่มนำหางเครื่องชายมาใช้เป็นวงแรก ๆ เลย ในขณะที่วงอื่นตอนนั้นมีแต่ผู้หญิง
คำว่าหางเครื่องนี่เอ่อมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ ลืมไปแล้ว
อ๋อ คุณเจนภพเคยอธิบายไว้ครับว่า เดิมทีเนี่ยหางเครื่องมันหมายถึงพวกเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ พวก percussion นะครับ ที่วางอยู่เฉยๆหลังวง
ค่ะ
ต่อมานักร้องที่ว่างๆ ก็ถูกเรียกมาช่วยเคาะจังหวะ แล้วก็ค่อยๆ พัฒนามาเป็นการขยับตัวเต้นประกอบเพลง
อ๋อ จนกลายเป็นแดนเซอร์ที่เราเห็นกัน
ใช่ครับ แต่วงคุณแม่ผ่องศรีนี่แหละ ที่กล้าฉีกแนวเอาผู้ชายมาเต้นด้วย สร้างสีสันสร้างความแตกต่างชัดเจนมาก
ความสำเร็จก็ยังมาเรื่อย ๆ เลยนะคะ ได้รับรางวัลใหญ่ ๆ ทั้งแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน
ครับ ปี สองพันห้าร้อยเก้า กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
แล้วก็เสาอากาศทองคำพระราชทาน สาม ปีซ้อน จากเพลงดัง ๆ ทั้งนั้นเลย กินข้าวกับน้ำพริก เข้ามาทุกวันจันอ้อน
ใช่ครับ สาม ปีซ้อน สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพัน ห้าร้อยยี่สิบ
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่น่าประทับใจมากๆ คือ ท่านสละสิทธิ์รางวัลด้วย
อันนี้แสดงถึงน้ำใจนักกีฬาและความเป็นผู้ใหญ่ในวงการของท่านจริง ๆ ครับ คือพอได้ สาม ปีซ้อนแล้ว ปีต่อไปท่านประกาศเลยว่า ไม่ขอรับรางวัลแล้ว
ค่ะ เพื่อเปิดทางให้นักร้องรุ่นน้องได้มีโอกาสบ้าง
ใช่ครับ ซึ่งท่านก็ได้รับรางวัลเกียรติยศแทนในปีถัดมา พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จากเพลงสาริกาคืนถิ่น เป็นสปิริตที่น่ายกย่องมากครับ
หลังจากนั้นเหมือนท่านจะพักวงไปช่วงหนึ่ง แล้วก็กลับมาอีกครั้งในยุคหลัง
ครับ มีกลับมาทำอัลบั้มราชินีคืนทุ่ง ช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ๆ อ๋อ อันนั้นเป็นผลจากกระแสงานกึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทยที่คุณเจนภพจัด
ใช่ครับ แล้วก็มีอัลบั้มสุดท้ายชื่อพระคุณพ่อในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อันนี้คุณเจนภพโปรดิวซ์ให้
นอกจากผลงานตัวเองแล้ว ท่านยังมีบทบาทเป็นเจ๊ดันด้วยนะคะ
ครับผม อันนี้ก็สำคัญช่วยผลักดันนักร้องชาวรุ่นหลังๆ ให้ดังระเบิดผ่านการร้องเพลงแก้ เพลงโต้ตอบกัน
อย่างคุณสายันสัญญากับกินข้าวกับน้ำพริก
ใช่ครับ หรือคุณสอนชัยเมฆวิเชียรกับจันอ้อน คือดังเปรี้ยงปร้างทั้งคู่เลย
มาถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวกับบุคลิกกันบ้างค่ะ เบื้องหน้าเราเห็นท่านดูอ่อนหวาน แต่จริง ๆ แล้วท่านเป็นคนยังไงคะ
จากข้อมูลแล้วก็คำบอกเล่าของผู้ใกล้ชิดนะครับ เบื้องหลังความเป็นราชินีนี่คือผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก เด็ดเดี่ยว เป็นนักสู้ตัวจริงเลย
ค่ะ
ตอนเป็นหัวหน้าวงเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความมีระเบียบวินัยมาก ดุแล้วก็เป๊ะสุดๆครับ
จริงเหรอคะ ไม่น่าเชื่อ
สมัยเดินสายต่างจังหวัดที่มันอันตรายอันตรายหน่อยเนี่ย ท่านพกปืนป้องกันตัวด้วยนะ
โห กล้าหาญมาก
ครับ แต่ในอีกมุมก็เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์มาก
ขนาดไหนคะ
ถึงขั้นที่คุณเจนภพเคยเรียกว่า โคตรขี้ตืดเลย
<laughs> จริงเหรอคะ มีเรื่องเล่าไหมคะ
<laughs> มีเรื่องขำๆ ว่าเคยเอาเงินใส่ไหไปฝังดินหลังบ้าน เพราะไม่ไว้ใจธนาคาร
ค่ะ แล้วไงต่อคะ
แต่สุดท้ายโจรก็มาขุดไปอยู่ดี <laughs>
อ้าว <laughs> โถ ส่วนชีวิตคู่ถึงจะเคยมีคู่ชีวิตสองคน คือคุณวรลับวิชุกรกับคุณราเชนเรืองเนตร
ครับ คุณราเชนเนี่ยเป็นนักดนตรีคู่ชีวิตเสียชีวิตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ค่ะ แต่สุดท้ายท่านก็ไม่มีทายาทสายตรง
ครับ ไม่มี
ในช่วงบั้นปลายชีวิตท่านหันมาทำงานการกุศลเต็มตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ชัดเจนมาก ท่านอุทิศตนเพื่อสังคมเยอะมาก ตั้งปณิธานเลยว่าจะไปร้องเพลงช่วยงานการกุศล โดยไม่คิดค่าตอบแทน
ค่ะ แล้วเงินรางวัลศิลปินแห่งชาติที่ได้รับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ล่ะคะ
ทั้งหมดเลยครับ ท่านเอามาตั้งเป็นกองทุนเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ ไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัวเลย
น่าชื่นชมมากค่ะ
ครับ แล้วท่านยังสร้างพิพิธภัณฑ์ผ่องศรีวรนุชที่บ้านพักย่านพุทธมณฑลสาย ห้า ด้วยนะ
อ๋อ ใช่ค่ะ เปิดให้คนเข้าชมฟรีด้วย
ครับ เป็นวิทยาทาน มีหุ่นขี้ผึ้งเสมือนจริง ที่แบบใส่เส้นผมเล็บจริงของท่าน แล้วก็มีเสียงพูดเสียงเพลงด้วย
อีกเรื่องที่เอ่อประทับใจเป็นการส่วนตัวคือ การเตรียมตัวสำหรับวาระสุดท้ายของชีวิตอย่างมีสติของท่าน
ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สะท้อนการยอมรับสัจธรรมชีวิตได้ดีมากจริง ๆ ท่านเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมเลย
ทั้งชุดสีขาวที่จะใช้ในพิธีสุดท้าย
ครับ การวางแผนงานศพ พินัยกรรม หรือแม้แต่สั่งเสียเรื่องการทำบุญในวันครบรอบต่าง
เป็นการเตรียมตัวอย่างสงบแล้วก็เข้าใจธรรมชาติมากๆ
ๆ ใช่ครับ
ช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านต้องเผชิญกับโรคมะเร็งปอด
ครับ ท่านก็เข้ารับการรักษาอยู่พักใหญ่นะ ร่างกายก็สู้ผอมลงไปเยอะ แต่กำลังใจยังดีเยี่ยม
ค่ะ
สุดท้ายท่านตัดสินใจกลับมาพักที่บ้าน แล้วก็จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ หก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สิริอายุ แปดสิบห้า ปี
ครับท่ามกลางความอาลัยของศิลปิน แฟนเพลงมากมาย พิธีพระราชทานเพลิงศพก็จัดอย่างสมเกียรติครับ
ความผูกพันกับคนใกล้ชิด อย่างคุณเจนภพจบกระบวนวันที่ยาวนานถึง ห้าสิบ ปี ก็น่าประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ คุณเจนภพเล่าว่าคำสอนสำคัญที่คุณแม่ผ่องศรีให้ไว้ แล้วท่านจำขึ้นใจเลยคือ อย่าทระนงตนเองว่ายิ่งใหญ่ที่สุดคือแฟนเพลง
เป็นคำสอนที่ดีมาก
ครับ ซึ่งคุณเจนภพเองก็ย้ำเสมอว่า ในความคิดของท่านเนี่ยผ่องศรีวรนุชคือราชินีเพลงลูกทุ่งคนเดียวเท่านั้น ตลอดกาล
ไม่ใช่แค่คนแรก แต่เป็นคนเดียวและตลอดไป
ครับ ตามมุมมองของคุณเจนภพนะ
เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจมาก ๆ เลยค่ะ จากเด็กหญิงบนเรือนแพที่เคยถูกปฏิเสธเรื่องหน้าตาด้วยซ้ำ
ครับผม
สู่การเป็นราชินีเพลงลูกทุ่งผู้ยิ่งใหญ่ด้วยความสามารถ ความมุ่งมั่น แล้วก็หัวใจที่ไม่ยอมแพ้จริง ๆ
ใช่ครับ สร้างนวัตกรรมเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตด้วย
คุณค่าของท่านผ่องศรีวรนุชนี่ไม่ได้อยู่แค่เสียงเพลงที่เป็นอมตะนะคะ
ถูกต้องครับ มันคือจิตวิญญาณของผู้บุกเบิก ผู้สร้างสรรค์ คนที่ยืนหยัดต่อสู้จนสำเร็จได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ยังเผื่อแผ่ความสำเร็จนั้นกลับคืนสู่สังคม กลับคืนสู่วงการเพลงด้วย
ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันวันนี้ อยากจะทิ้งประเด็นให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อกันดูค่ะ จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ มีอะไรที่เราเรียนรู้ได้บ้างคะ
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องพลังของความมุ่งมั่นที่มันสามารถเอาชนะอุปสรรคได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปลักษณ์ หรือฐานะทางสังคมอย่างที่คุณแม่ผ่องศรีแสดงให้เห็น
ใช่ครับ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับศักยภาพของมนุษย์นะ ความสำคัญของการไม่ยอมแพ้
ค่ะ หรืออาจจะลองพิจารณาวัฒนธรรมเพลงแก้ที่เคยเฟื่องฟูมาก ๆ ในยุคของท่านกับครูสุรพล
อืม ก็น่าสนใจนะว่า มันสะท้อนการมีปฏิสัมพันธ์ การตอบโต้กันทางความคิด ทางอารมณ์ ผ่านเพลงในสังคมยุคนั้นยังไง
แล้วมันต่างจากเอ่อการสื่อสารในวงการเพลงปัจจุบันนี้แค่ไหน
ครับ หรือแม้แต่เรื่องการเตรียมตัวรับมือกับความตายอย่างมีสติของท่านเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ดีมาก ๆ
นะครับ เป็นแบบอย่างให้เราในการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงของชีวิตได้ยังไงบ้าง ก็น่าสนใจที่จะนำไปขบคิดต่อยอดได้ครับ